ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເໝິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ກະເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເດີມຢູ່ກັບอุ่นใจເນາະ ຊ່ອງ OunjaiDer ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຢູ່ທີ່ອ່າສະຖານີລົດໄຟຫຼວງພະບາງພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຈະເດີນທາງໄປທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ໄປເບິ່ງວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວຫຼືວ່າຜູ້ໂดຍສານເນາະ ເດີນທາງດ້ວຍລົດໄຟຍັງມີຫຼາຍຢູ່ບໍ່ເນາະ ຊ່ວງລະດູຝົນຫຼືວ່າໜ້າຝົນຈັ່ງຊີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະ ຈະເປັນສະຖານີໃຫຍ່ແຫ່ງໜຶ່ງເນາະ ຮອງຈາກສະຖານີນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນພີ່ນ້ອງ ເຊິ່ງຕອນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະເຂົ້າໄປທາງໃນເນາະ ເພື່ອໄປເຊັກອິນ ເພື່ອຈະເດີນທາງໄປທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ມັນຈະເປັນລົດໄຟຄວາມໄວສູງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຊ້ເวลาบ่เกินสองชั่วโมง ຈາກຫຼວງພະບາງໄປຫານະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ອັນນີ້ຖືວ່າເປັນສິ່ງທີ່ຫ້າມເອົາຂຶ້ນລົດໄຟເນາະ ລົດໄຟຄວາມໄວສູງ ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຖືວ່າເຂົາຫ້າມເອົາຂຶ້ນລົດເລີຍເດີ້ ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ
ເຂົ້າມາເຊັກອິນພີ່ນ້ອງ ເຊັກອິນກັນ ຂອບໃຈ
ກ່ອນຈະເຂົ້າໄປຫ້ອງເກດເນາະ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ເອັກຊເຣກະເປົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງ ຄ້າຍໆຄືກັບຂຶ້ນເຄື່ອງບິນຫັ້ນເລີຍເນາະ
ก็มีนักท่องเที่ยวบางคนเนาะที่ว่ามีเครื่องเพิ่นห้ามเอาขึ้นรถไฟก็ต้องได้เอาออกเนาะ โอ้พี่น้องเข้ามาทางในถือว่าคนโดยสารเนาะผู้โดยสารก็หลายสมควรเพราะว่าอยู่ทางนอกเมื่อกี้นี่เบิ่งคือว่าเงียบๆเนาะ แต่ว่าบัดเข้ามาในแท้ๆถือว่าหลายเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าฮอดโมง boarding แล้วพี่น้อง ฮอดโมงขึ้นรถไฟแล้วเนาะ ตามเบิ่งนี่นักท่องเที่ยวนี่ส่วนใหญ่เนาะหลักๆก็ยังเป็นจีนพี่น้อง <laughs> นักท่องเที่ยวจีนแล้วก็มีคนลาว อ่าส่วนว่านักท่องเที่ยวมาจากยุโรปอิหยังประมาณนี้ก็น่าจะบ่มีเทื่อเนาะช่วงนี้มีก็จะบ่หลายเพราะว่าเป็นช่วง อ่าหน้าฝนเนาะ เป็นอันว่า low season เนาะ แล้วก็เห็นนักท่องเที่ยวไทยก็ยังมีอยู่พี่น้อง ส่วนรถไฟก็ยังแล่นอยู่ทุกวันพี่น้องโดยเฉพาะหลวงพระบางหานครหลวงเวียงจันทน์หรือว่านครหลวงเวียงจันทน์มาหลวงพระบางถือว่ามีหลายเที่ยวกันหมู่เนาะ มีประมาณห้าเที่ยวห้าหกเที่ยวเนาะส่วนใหญ่จะหกเที่ยวต่อวันพี่น้อง ก่อนจะไปขึ้นเครื่องก็ต้องได้สแกน คิว อาร์ เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะกวดปี้ตึม อ่าบาทหนึ่ง ถือว่ารถไฟจอดอยู่นี่ท่าแล้วพี่น้อง เพราะว่า รถไฟเที่ยวนี้มาแต่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะแล้วก็กลับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งต้องเบิ่งว่าเราอ่านั่งอยู่ตู้ได้เนาะอันนี้จะเป็นตู้อ่าสองเนาะ ตู้เบอร์สองอยู่ใส่ตู้เบอร์สองต้องได้ย่างไปตื่มพี่น้อง น่าจะอยู่เกือบอ่าทางท้ายๆพุ่นแหละเนาะ ตอนนี้รถจะกลับต้องเป็นท้ายเนาะเพราะว่าตอนรถมานี่อาจจะเป็นหัว <laughs> ตู้เบอร์สอง เบิ่งนี้ อาจจะเต็มแต่บ่บ่ถึงว่าแน่นเนาะ แต่ว่ามีบางตู้นี่ก็ ถือว่าอยากว่าแน่นได้พี่น้อง เดี๋ยวตังเฮาน่าจะอยู่ทางหน้าเนาะ ตังเฮา น่าจะอยู่ทางทางหน้าพุ่นเนาะต้องได้ย่างไปทางหน้าขึ้นผิดประตูบ่ <laughs> น่าจะขึ้นประตูฟากนั้น <laughs> คันไปขึ้นทางนั้นนี่ถือว่าได้ ถอยหลังแล้ว <laughs> เพราะว่าข้าพเจ้าซื้อปี้มาทางออนไลน์เนาะ ซื้อมาทางแอปก็เลยว่าได้แบบออโต้เลยปี้ก็ได้ ออกแล้วรถไฟเริ่มออกแล้วพี่น้องถอยหลังแท้ๆ เริ่มออกจากสถานีหลวงพระบางพี่น้องไปเบิ่งกันว่าจะใช้เวลาเท่าใดเนาะก็ปกติหั่นแหละเนาะพี่น้องบ่เกินสองชั่วโมง บางเทื่อก็สองชั่วโมงไปน้อยนึงเนาะเพราะว่าต้องได้รอท่าอีก รถอีกขบวนส่วนทางมาเนาะบางครั้ง แต่ว่าคันถ้าเป็นช่วงที่บ่มีรถส่วนทางก็จะไวเนาะ เขตนี้ถือว่าใกล้ๆกับวังเวียงพี่น้องเบิ่งวิวเนาะ ส่วนใหญ่เขตนี้จะเป็นเขตกสิกรรมเบิ่งแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง บ่มีป่าไม้เนาะส่วนใหญ่จะเป็นทุ่งนาแล้วก็จะมีสวนหญ้าเลี้ยงสัตว์ ใกล้เข้ามาวังเวียงแล้วพี่น้อง เห็นภูผาหินปูนแบบนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ เมืองวังเวียงเลยล่ะพี่น้อง ก็พอดีผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะจากหลวงพระบางมาวังเวียง ก็มีนักท่องเที่ยวหลายท่านหลายคนอยู่พี่น้องที่ว่า เดินทางมาจากหลวงพระบางแล้วก็จะมาลงอยู่สถานีวังเวียง ก็เป็นสถานีหลัก แห่งหนึ่งเนาะ อันนี้ ລົດໄຟຄວາມໄວສູງນີ້ຈະແວ່ແຕ່ສະຖານີຫຼັກໆ สถานีใหญ่เนาะแล้วก็จะมีรถ อ่าไฟธรรมดา ที่ว่าจะแว่สถานีน้อยๆ มาตามทาง เพราะว่าเส้นทางรถไฟเส้นนี้ก็จะมีหลายสถานีอยู่แต่ว่าสถานีใหญ่แบบหลักๆ นี่ก็จะบ่ อ่าหลายปานใดเนาะออกจากหลวงพระบางไปนครหลวงเวียงจันทน์ก็จะแว่แต่วังเวียง แต่บางขบวนบางเที่ยวก็จะแว่อีกตึมบ่อนหนึ่งเนาะคืออยู่ อ่าโพนโฮง อ่าแต่ว่าขบวนนี้อาจจะบ่แว่เนาะน่าจะแว่แต่วังเวียงนี่แหละพี่น้อง ฝนยังตกปล่อยๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะตกย่อยๆอยู่ มื้อนี้ถือว่าบ่เห็นแดดเลยเนาะท้องฟ้าจะเป็นมืดๆมัวๆจังซี่ แต่ว่าเบิ่งภูเพิ่นมีหมอกแบบนี้ถือว่างามไปอีกแบบเนาะ ถือว่าใกล้จะฮอดนครหลวงเวียงจันทน์แล้วพี่น้อง รถไฟก็ชะลอความไวแล้วเนาะ ฮอดแล้วพี่น้องกำลังจะลงรถเนาะ รอท่าลงรถอ้าวผู้ใดก็สิลงก่อนบัดนี้ <laughs> ก็ถือว่าผู้โดยสารมื้อนี้หลายพอสมควร จะเป็นเที่ยวทำอิฐของวันเลยเนาะจากหลวงพระบางมาหานครหลวงเวียงจันทน์ อ่ามื้อนี้รวมทั้งหมดนี่มีมีหกเที่ยวพี่น้อง จนฮอดแลงพุ่นเลยเนาะอันนี้เป็นเที่ยวทำอิฐ ก็ใช้เวลาไป สองชั่วโมงกับห้านาทีพี่น้อง ก็ถือว่า สะดวกสบายเนาะ ก่อนสิออกเขาต้องได้สแกนตืมเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหากท่านใดบ่ได้ซื้อออนไลน์นี่ มีปี้นี่อย่าทิ่มปี้เด็ดขาดเนาะต้องได้สแกนแบบนี้บ่ดังนั้นได้ซื้อปี้ใหม่เนาะพี่น้อง
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วตอนนี้ถือว่าเราเดินทางมาฮอดที่ อ่าสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ
ออกจากนี้เข้าไปในเมืองก็มีแต่สิบปลายนาทีห้าสิบนาทีเนาะก็สามารถนั่งรถบัสหรือว่ารถตุกๆรถแท็กซี่ไปได้เนาะสบายพี่น้อง โอเคพี่น้องสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะขอบมกขอบใจทุกทุกท่านที่ติดตามและรับชมช่อง OunjaiDer มาโดยตลอดพี่น้อง หวังว่าคงจะเจอกันคลิปต่อไปสบายดี